วันนี้พ่อผมพามาเล่นลิงใจ GIGA PARK ทุกคนมาดูผมเร็วว่าผมจะเล่นกี่อย่าง อันแรกเกมปาลูกบอลใส่สับปะรด อันที่สองเขี่ยกระเทียมยูฮู อันที่สามวิชาลิงจาวิ่งรักเธอ
เฮ้ยในกล้องมันเท่มากเลยอะลูก
อันที่สี่วิชาลิงจาเซ็กเซ็ก อันที่ห้าปีนต้นไม้แหลม อันที่หกฝึกปาดาวกระจาย
อ่ะพ่อสุดท้ายเฮ้ย โอ้โหเกือบ
อันที่เจ็ดขี่ซุ่ง อันที่แปดซื้อบอบ อันที่เก้ารูหนอน อันที่สิบมิติกระจก
พ่ออยู่ที่ไหน
จะเราเราเราวนกันไปหมดแล้วนะ
โอ้ย หาทางออกไม่เจอ
ไป
โอ้ย
อ๋อที่ไหนนะนี่
อ้าว
อันที่สิบเอ็ดชิงช้าลิงจา อันที่สิบสองชุดบาส อันที่สิบสามวิชาลิงจากระจก อันที่สิบสี่เดินวิชาเดินสองขา
เฮ้ยเฮ้ยพ่อกลัว ช่วยด้วย
อันที่สิบห้าสไลเดอร์สไลเดอร์เปียโนพอดีพูดไม่ชัด อันที่สิบหกวิชาลิงจากระโดด อันที่สิบเจ็ดวิชาลิงจา ทุบหน้า ขา
จังหวะผิดจังหวะผิด ไป โอ้โห
อันที่สิบแปดของเล่นเด็ก อันที่สิบเก้าปีภูเขาฟูจิ อันที่ยี่สิบวิชานินจาทรงตัว คือของผู้ใหญ่
มันจะใส่เข็มขัดนิรภัยแล้วก็เดินไป
ขอรู้ได้ไหม
เดินไปตามทางจะเหมือนแบบเอออะไรสักอย่างอะที่มันเดินบนที่สูงอะ
อันนี้ยี่สิบเอ็ดหัวหัวหอมหันษา
ก่อนเล่นเราต้องใส่หมวกก่อนใส่หมวกนิรภัยแล้วก็ขึ้นไปขี่บนหัวหอมแล้วก็พ่อก็จะโยนไป เฮ้ยเย่อีกรอบไหม
อีกแล้ว
ทุกคน
เฮ้ยจะดึง
คือกินกินหมวกอะ โคตรเหม็นอะ ต้องไปซักบ้างอะแต่แบบถือถือกล้องไปแล้วก็เล่นไปด้วยมันยากมากเลยอะนี่คนคนที่เขียนผม อยู่นี่เอ้ยอยู่ข้างหน้าอ่ะไป เร็วเร็ว
ก็ตัวหนักนะ
ไป ไปโอ้ย โอ้ย ไม่ถึงอ่ะ ไปไหนหนีไปไหนลูกผมหนีไปแล้วทุกคน เหม็นมากเลยอ่ะว้าไม่อยากโดนหน้าเลยอ่ะ กลับไปต้องสาวผมอ่ะ มีคนหนีผมนี่ทุกคนเขาไปแล้วไปแล้ว
ที่สิบสองสไลเลอร์เหลียว ยี่สิบสองรางแมงมุม ยี่สิบสามทรงตัวให้เหมือนกัน
เฮ้ย
พ่อ
ครับ
พ่อเดินมาเลย
อ้าอ้าโดนกับดัก
ยี่สิบสี่เดินบนก้อนหินเลี้ยว ยี่สิบห้าลูกบอลภูเขาไฟ ยี่สิบหกยิงปืนให้เข้ารู
เล็งยิงโอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เสียงดังไหม
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยท่าใหม่ผมผมชอบท่านี้มากเลยไหนไหนซัมเมอร์ซัมเมอร์ทุกคนทุกคนดูดูท่ายิงเขาก่อน ลูกกระสุนไม่ออกนะท่าเนี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ เออออกอ่านั่น
ยี่สิบเจ็ดไซเลอร์รูหนอน ปากหนอนตูดหนอน โหสนุกจังเลยเนี่ยนะพ่อ อันที่ยี่สิบแปดของเล่นเฟือง ที่สิบเก้าดนตรี โซลาสามสิบโดนสะกดจิต
วู้ฮู้
สามสิบเอ็ดลูกบอลน้ำพุ ช่วยกัน
ไปเขาช่วยนะอันนี้ เหลืออีกหนึ่งอันจะเต็มแล้วนะ โอเคเหลือลูกสุดท้ายอ้าวสองห้า วู้ฮู้
สามสิบสองคนทำลายโลกฮ่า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 
ต่อตัวซะหน่อย
พ่อพ่อใส่พ่อ
อ๋อเขาเล่นเขาเล่นเป็นตัวทำลายลูกบอลโอ้โหเมื่อพ่อนอนสบายมากเลยอ่ะ พ่อขอนอนที่นอนแบบเป็นลูกบอลอย่างนี้ได้ไหม เออ
งั้นเราก็ซื้อไปสิ
เออ
แต่
สบายนะ
แต่มันแต่เราซื้อเยอะนะ
อืม
ก็ใช่ไหมล่ะ
แต่มันก็สนุกเลยอะสิ เฮ้ยสบายทุกคนสบายทุกคน
พ่อพ่ออย่างนี้ไปก่อนนะ
ทุกคนถ้าว่างๆถ้าว่างๆเนี่ยเนาะแนะนำเลยเรามานอนเนี่ยนอนบนไอ้ลูกบอลลูกบอล
พ่อพ่อหลับตาพ่อตาไปเลย
อะไร ลูกบอลกลมๆเนี่ย โอเค เฮ้ยทุกคนทุกคนเขาหายไปไหนอะทุกคน ผมหาเขาไม่เจอแล้ว ผมหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ๊ะเอ๋ สามสิบสามลูกตุ่น
สบายมากเลยอะทุกคน อ่า แล้วเมื่อคิดว่าจะนอนหลับได้ไหมแบบเนี้ย
ได้
เอ่อเอ่อปิดไฟให้ผมหน่อยครับ เอ่อปิดไฟให้ผมหน่อยครับ ผมจะนอนครับ ปิดไฟให้ผมหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยมีมีสัตว์ประหลาดมากินผมมากินขาผม
สามสิบสี่ไซเลอร์ลินจาสู น่ากลัวจังเลย
ไปไหนนำทางพ่อหน่อยพ่อขอไปด้วยนะรอบนี้
พ่อ
นายนำนายนำ
พร้อมกัน
พ่อโอเค โอ้ชุด ว้าว
น้องๆที่ใส่สายรัดข้อมือสีส้มตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะน้องๆที่ใส่สายรัดข้อมือสีส้มตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอเชิญผู้ปกครองของน้องมารับ
อ่าหมดเวลาแล้ว ไป โอเคทุกคนหมดเวลาแล้ว
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ได้เลยค่ะ
ค่าเข้า เก้าสิบนาที หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท ถ้าเด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ ต้องมีผู้ใหญ่เข้าไปด้วย บ๊ายบายทุกคน